ชาติ อันนี้ไม่รู้ รู้จักหรือเปล่าครับ รู้จักกันไหมตัวนี้ นี่ ไปแล้วครับสองอุ้ยกับหลาน ไปหาเบ้า ส่วนทางนี้ ทางนี้กำลังหาไข่มดแดง มาดูฝั่งนี้ได้อะไรมั่ง โอ้ได้เต็มเลยนะครับ ทั้งแม่เป้ง มดแดง หนีโรคโควิดมาอยู่ ป่าแล้วครับ เข้ามาอยู่ในป่าแล้วมาอยู่ในเมืองแล้ว มาอยู่ตรงนี้เจลอนามัยก็ไม่ต้องใช้หน้ากากอนามัยมันแพงไม่ต้องใช้นะครับ อยู่กับธรรมชาติ หากินตามธรรมชาติ หากินไข่มดแดง อันนี้เอาไปไว้แล้วสามคุ อันนี้คุที่สามแล้ว
แจ้ง
นี่ครับมะม่วงก็มีกิน
ต้องต้องสิหารายได้เอาเช็ครายได้เอา
ธรรมชาติจริงๆนะครับ วันนี้เออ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 มดมดมดกัด